เมื่อกี้ เป็นบูโน่นะครับเดิน ผ่านไปข้างหลัง น้องก้อนหินครับไฮคิดถึงพี่เบนครับเพิ่งเจอกันเพิ่งเจอกัน เพิ่งเจอกันผ่านซูมนะครับเพื่อน <coughs> นี่ก็ นอนกิ้งไปมาที่บ้านครับ บูโน่ออกกล้องเหรอลูก บูโน่ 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 บูโน่ครับ ไปแล้ว คิดถึง เดินไปเดินมาอยากออกกล้องมันบูโน่ <laughs> เดินไปเดินมานั่นแหละเออ ตอนนี้ กินข้าวเพิ่งเสร็จครับแล้วก็ เลยมา ไลฟ์ สัก ห้านาทีนะครับ เพราะว่า อยากเจอทุกคนผ่านไลฟ์ Instagram นะครับ บูโน่มานี่ลูก เนี่ยเนี่ยเดินมาครับเดินมาครับหอมแก้มเลยหอมแก้ม หอมแก้มดิ หอมแก้มโชว์นะ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เดินมาแบบ เดี๋ยวก็อยากออกกล้องเดี๋ยวก็ไม่อยากออก บราโวนอนอยู่ครับบราโวอยู่ไหนครับพี่เบนบราโวนอนอยู่ครับหลับปุ๋ยเลย กินข้าวอร่อยไหมอร่อยครับ เป็นการทำกับข้าวที่มีความสุขมากๆ <laughs> อร่อยกับอเลิร์นะครับแต่ยัง ยังไม่ได้ทำลง YouTube เลยช่วงนี้เดี๋ยว หลังจากส่งเล่ม เสร็จแล้วนะครับน่าจะมีเวลาทำ YouTube เพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ จะมาไลฟ์ขอบคุณนะครับ แฟนๆแบตเตอรี่ของอเลิททุกคนนะครับที่ วันที่สิบสองแล้วก็วันนี้นะครับเมื่อวานกับวันนี้นะครับที่ เทรนให้กับผมนะครับในวัน Final Present นะครับขอบคุณมากๆที่ ตื่นแต่เช้านะครับเพราะว่าเป็น Present ช่วงเช้านะครับ ก็ขอบคุณที่ยังยังตื่นกันมาแล้วก็ ช่วยกันเทรนนะครับขอบคุณมากที่ส่งกำลังใจมา เยอะแยะมากมายนะครับ ทำให้ พาเบนเลไปติดเทรนนะครับ ทุกคนเก่งมากๆนะครับ Bravo ไอ้บราโวตื่นเลย <laughs> ขอบคุณทุกแท็กนะครับ รวมถึงแฮชแท็กกลจถึงณัฐพงศ์นะครับแล้วก็ alert final present นะครับแล้วก็ มีอะไรนะ fighting ณัฐพงศ์นะครับเก่งมากเก่งมากครับ ทุกคนน่ารักมากนะครับ แล้วก็วันนี้ขออนุญาตทุกคนนะครับ พาไปอยู่ในสไลด์ present ด้วยนะครับ น่ารักมากแบตเตอรี่ของอเลิร์ <laughs> มีคนแซวว่าบรูโน่หนูหายใจแรงมากลูกบรูโน่มีคนแซวบรูโน่ลูก อืมอืมอืม อยากขอแค่ครึ่งใจ มาแบบ แวบๆนะครับทุกคนไม่ได้มาแบบ จริงจังนะครับวันนี้มาขอบคุณ ทุกคนนะครับ อยากเล่นกับบรูโน่บ้างนะครับต้องเล่นกับบรูโน่บราโวแล้วก็บรูคลินด้วยนะครับเล่นตัวเดียวไม่ได้ แต่ตอนนี้หลับอยู่ เฮ้บรูโน่แบบ เดินมา รอไปงานรับปริญญาโอเคครับผมจะรอพวกคุณอยู่ที่มสวนะครับ ขอให้มาเยอะๆนะจ๊ะ มาโว มาโวตื่นแล้ว โน่ไม่เอาลูก โน่ จูสองนิ้วเลยครับพี่เบน เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้นะครับทุกคนเก่งมากแล้วก็ทุกคนน่ารักมากนะครับที่ จริงๆก็ขอบคุณไปใน ซูมแล้วแหละนะครับก็ ขอบคุณที่ อยู่กันตั้งแต่วันแรกของการฝึกงานนะครับจนถึงวัน Final Present นะครับในวันนี้นะครับ จริงๆเหลือเล่มจบอีกหนึ่งเล่มนะครับ ก็น่าจะ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ ก็น่าจะเสร็จอย่างเป็นทางการแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากทุกคนเก่งมากๆแล้วก็ ทุกคน พยายามตื่นเช้ามานะครับมาให้ ดูทันผม ไลฟ์นะครับ ใน Facebook Live อืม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  วันนี้ไลฟ์แบบ อยู่ๆก็ไลฟ์อ่ะ ก็อยากไลฟ์แค่นั้นแหละ อืมอืม อืมอืม อ่า ไงบูโน่ โอเคครับ วันนี้มาแค่นี้นะครับพอแล้วครับทุกคนอย่าลืม ดูแล รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ไว้เจอกัน นะจ๊ะ บ๊ายบาย